เฮ้ย พี่ยอด ตายแน่เลยอะไปดูแล้ว
คุณ
คุณคะ คุณตายไหมอะคุณ
ยังไม่ตาย
เฮ้ย นายขี้เมา นี่ นายยังสะกดรอยตามฉันมาอีกเหรอยังไม่จบกันอีกเหรอฮะ
อะไรของคุณเนี่ย
เป็นอะไรมากไหมครับคุณ
ไม่เป็นไรมากครับผมมึนๆนิดหน่อย
โล่งออกไปที
พี่ยอด ปล่อยค่ะ อย่าไปยุ่งไว้ใจไม่ได้
มันแค่เรื่องบังเอิญนะจี๊ด เขาไม่ได้สะกดรอยตามจี๊ดมาหรอก พี่รู้นะว่าจี๊ดกำลังอารมณ์ค้างอะแต่อย่าใช้เขาเป็นกระโถนสิ
ขอโทษค่ะจีนไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
บ้าบอ
พูดว่าอะไรนะ
บ้าบอ
นายพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะฉันจะฆ่านาย
จี๊ดใจเย็นๆจี๊ด
ถ้าคุณเข้ามานะผมไปแจ้งความ ข้อหาพยายามฆ่า
แจ้งความข้อหาพยายามฆ่านายมีหลักฐานอะไรฮะ
นี่เลือด
พี่ยอดคะงั้นเดี๋ยวพี่ยอดดูแผลเขาแล้วกันเดี๋ยวจีจะไปเลื่อนรถ
จ้ะ
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย พี่ยอด ไม่ต้องดูเขาแล้วมาดูมังคุดดีกว่าสตาร์ทไม่ติดเลยอะ นายเพราะว่านายเป็นตัวซวยแท้ๆเลยถ้านายไม่ได้เดินมาตัดหน้ารถฉันเนี่ยฉันก็คงไม่ต้องเบรกกระทันหันรถฉันคงไม่ดับแบบนี้นะ พี่ยอดมาเลยค่ะ โธ่ เป็นอะไรไหมเนี่ย เป็นอะไรไปอ่ะพี่ยอดดูเลยสิคะ นี่มาทำอะไรอ่ะออกไปไกลๆรถฉันเลยนะ
ผมว่าอาการแบบนี้ ECU น่าจะเสีย
<laughs> แหมทำมาเป็นโชว์ของไม่ต้องไม่ได้ขอ <laughs> เหมือนมีความรู้
เขามีน้ำใจนะจี๊ด
ความหวังดีจากคนที่จีนไม่ไว้ใจเนี่ยจีนไม่ต้องการ นี่อยากจะไปไหนก็รีบไปเลยอย่ามาทำให้ฉันต้องลำบากใจแล้วก็ไม่ไว้ใจไปมากกว่านี้เลยรำคาญ
ครับ รถมายกออกไปแล้วนะครับ โอเคครับ
ดีนะคะเนี่ยที่ศูนย์เราอยู่ใกล้อ่ะ
หลายวันเลยนะจี๊ด
โอ้ยคิดถึงแย่เลยอ่ะมังคุด เน่ ยัง จะไม่ไปอีกมายืนทำไมตรงเนี้ย
ก็รอคุณพาไปหาหมอ
ฮะ
คุณทำผมเจ็บ คุณต้องรับผิดชอบ
เน่ เก่งจริงเนี่ยก็เก่งให้ตลอดสิ
ผมไม่ได้เก่ง ผมแค่ไม่อยากยุ่งกับคุณ แต่ตอนนี้ ผมอยากยุ่งแล้ว เพราะคุณทำผมเจ็บ
รีบพาคุณเขาไปทำแผลก่อนเถอะ ไปโรงพยาบาลกันเถอะครับ
แผลแค่นี้เนี่ยต้องไปถึงโรงพยาบาลเลยเหรอคะ เนี่ยแน่จริงเลย
งั้นไปบ้านจีก็ได้ใกล้ๆ
ไม่ค่ะจีนไม่ต้องรับคนแปลกหน้าเข้าบ้าน
ผมเห็นสถานีตำรวจใกล้ๆแถวเนี้ย
แล้วไง
ก็แจ้งความ ชนแล้วหนี
จีจะไปไหน
จีก็จะไปเรียกแท็กซี่กลับบ้านไงคะ
BUGABOO อินเตอร์